ข้อหกแล้วนะ อันนี้ยังอยู่ในแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดสอง ข้อหก โจทย์บอกว่าเดินทางจากเมืองกอไปเมืองขอได้สามทาง ลองวาดแผนภาพตามโจทย์ดูก่อนแล้วกัน อ่ะ ไม่จำเป็น แต่ แต่ในแต่ละวันเนี่ย นายท่าจะปล่อยรถโดยสารออกพร้อมกันทั้งสามเส้นทาง เมื่อเวลา เจ็ดโมงครึ่ง และจะปล่อยรถโดยสารแต่ละเส้นทางในครั้งต่อไปดังนี้ ก็คือทางที่หนึ่ง จากเมืองกอ ไปเมืองขอ สามทาง ชึบ ทางที่หนึ่ง ทางที่สอง และทางที่สาม ทางที่หนึ่งเนี่ย ทุกๆ สามสิบนาที สี่สิบนาที แล้วก็ห้าสิบนาที จงหาว่านายท่าจะปล่อยรถโดยสารทั้งสามทางพร้อมกันครั้งต่อไปในเวลาใด ครั้งแรกเนี่ย ในแต่ละวันนายท่าจะปล่อยออกพร้อมกันทั้งสามเส้นทางเมื่อเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ครั้งแรก ครั้งแรกคือเวลานี้ และปล่อยทางที่หนึ่ง ทางที่สอง ทางที่สาม ในทุกๆ สามสิบ สี่สิบ และห้าสิบนาที สามสิบนาทีกี่ครั้ง และสี่สิบนาทีกี่ครั้ง ห้าสิบนาทีกี่ครั้ง ถึงจะ ถึงจะเป็นเวลานาทีที่เท่ากันล่ะ ก็คือเราจะหาคอรนอของเวลาที่รถบรรทุกแต่ละคัน แต่ละเส้นทางเนี่ยจะออก รถคันที่หนึ่ง รถคันที่หนึ่ง คันที่หนึ่ง หลังจากเจ็ดโมงสามสิบเนี่ย อีกสามสิบนาทีมันออก แล้วก็เป็นหกสิบนาที เก้าสิบนาที หนึ่งร้อยยี่สิบนาที ถูกป่ะ บวกขึ้นทีละสามสิบ แล้วก็หนึ่งร้อยห้าสิบนาที ไปเรื่อยๆ ในขณะที่รถคันที่สองเนี่ย คล้ายๆกัน คันที่สองมันจะปล่อยทุกๆกี่นาทีนะ พี่แอบดูก่อน สี่สิบ สี่สิบ บวกเพิ่มทีละสี่สิบก็เป็นแปดสิบ ร้อยยี่สิบ ร้อยหกสิบ สองร้อย คันที่สามล่ะ คันที่สามเขาบอกว่าเขาจะปล่อยทุกๆห้าสิบนาที เพราะฉะนั้นก็เป็นห้าสิบ หนึ่งร้อย ร้อยห้าสิบ สองร้อย สองร้อยห้าสิบ อันนี้คือ อีกกี่นาทีจาก เจ็ดโมงสามสิบ ที่รถจะออก ถูกปะ อีกกี่นาทีที่รถจะออก อีกครั้ง ชึบ น้องสังเกตไหมว่ามันคือพหุคูณของ สามสิบ และนี่ก็คือพหุคูณของ สี่สิบ ส่วนนี่ก็คือพหุคูณของ ห้าสิบ เพราะเกิดจาก ห้าสิบ คูณหนึ่ง คูณสอง คูณสาม คูณสี่ คูณห้า เพราะฉะนั้นครั้งต่อไปที่นายท่าจะปล่อยรถโดยสารออก พร้อมๆกันทั้งสามคัน คือเวลาที่น้อยที่สุด ที่ตรงกัน ในตัวเนี้ยพหุคูณที่น้อยที่สุดที่ตรงกัน มันก็คือคอรนอแปลว่าอะไร โจทย์ข้อนี้ให้เราหาคอรนอของ สามสิบ สี่สิบ แล้วก็ ห้าสิบโอเคไหม เพราะครั้งแรกที่นายท่าปล่อยรถเนี่ยคือ เจ็ดโมงสามสิบ แต่ต่อมาคันที่หนึ่งเนี่ยจะปล่อยอีกทีคือ สามสิบ นาทีหลังจาก เจ็ดโมงครึ่ง แล้วก็ หกสิบ นาทีหลังจาก เจ็ดโมงครึ่ง เก้าสิบ นาทีหลังจาก เจ็ดโมงครึ่ง หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีหลังจาก เจ็ดโมงครึ่ง ไอ้คันที่สองเนี่ยก็จะปล่อย สี่สิบ นาทีหลังจากนี้ แปดสิบ นาทีหลังจากนี้ และ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีหลังจากนี้ และไปเรื่อยๆ สังเกตว่าถ้าเฉพาะสองคันนี้เนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีตัดถัดมา มันจะปล่อยออกมาพร้อมกันพอดี ถูกไหม หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีถัดมาจะปล่อยพร้อมกัน แต่คันที่สามไม่ได้ถูกปล่อยออกมาด้วย ในขณะที่ถ้าเกิด หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีเนี่ย คันที่หนึ่งกับคันที่สามจะถูกปล่อยออกมาพร้อมกัน และ สองร้อย นาทีเนี่ย คันที่สองกับคันที่สามพร้อมกัน แต่เวลาไหนล่ะที่สามคันจะพร้อมกัน นั่นคือตัวที่ทั้งสามตัวเนี้ยไปหารมันลงตัว ก็คือพหุคูณร่วมของ สามสิบ สี่สิบ และ ห้าสิบ แสดงว่าโจทย์ให้เราหาพหุคูณร่วมของ สามสิบ สี่สิบ และ ห้าสิบ ที่น้อยสุด แล้วคุณคุ้นไหมว่าไอ้คำนี้เนี่ยแหละ ไอ้คำเนี้ยพหุคูณร่วมที่น้อยที่สุดเนี่ยก็คือคอรนอ เพราะมันคือตุพหุคูณคือตัวคูณร่วม น้อยที่สุด คอรนอ ของ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ พี่จะหาคอรนอของสามสิบ สี่สิบ ห้าสิบด้วยการหารสั้น ดูดีๆนะ เขียนตัวใหญ่ๆให้เลยดีกว่า สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ สามตัวนี้หารด้วยอะไรลงตัว สิบ เหลือเศษ เอ้ยสิบหารสามสิบได้สาม สี่ และห้า มีตัวไหนอีกไหมที่หาร สามตัวนี้ได้ลงตัวมากกว่าหนึ่งตัว ไม่จำเป็นต้องหารลงตัวทั้งสามตัวแต่หารลงตัวมากกว่าหนึ่งตัวมีไหม ไม่มี เพราะฉะนั้นคอรนอของทั้งสามจำนวนนี้ก็คือ คูณตัว L สิ เท่ากับสิบคูณสามคูณสี่คูณห้า สำหรับน้องที่เปิดข้ามมาดูนะคะ คูณตัว L คืออะไร วิธีการหาคอรนอการหาคอรนอเนี่ย เราจะคูณ หลังจากหารสั้นเป็นรูปตัว L อย่างนี้ คือการเอาสิบคูณสามคูณสี่คูณห้ามันจะได้จำนวนที่เป็นคอรนอ เพราะจำนวนนี้เนี่ยสามสิบจะหารลงตัว เพราะมีสามคูณกับสิบ สี่สิบก็จะมาหารลงตัวเพราะมีสี่คูณกับสิบอยู่ ห้าสิบก็จะมาหารลงตัวเพราะมีห้าคูณอยู่กับสิบ ดังนี้นี่เอง ดังนั้นเราได้แล้วว่าคอรนอของข้อนี้คือเท่าไหร่เอ่ย คูณกันได้สามสิบคูณกับสี่ห้ายี่สิบเท่ากับหกร้อย เพราะฉะนั้นสรุปได้ว่าอีกหกร้อยนาทีต่อมาเนี่ย คอรนอคือหกร้อย ไอตัวเนี้ยจะมีหกร้อย นาทีที่อีกหกร้อยนาทีถัดมาเนี่ยมันจะถูกปล่อยออกมาพร้อมกันเป็นครั้งแรก และไอเวลาเนี้ยหกร้อยนาที มันคือสิบชั่วโมง ถูกไหมหกร้อยนาที มันจะคือสิบชั่วโมง เพราะหนึ่งชั่วโมงคือหกสิบนาที หารด้วยหกสิบ หารด้วยหกสิบ จะกลายเป็นสิบชั่วโมง อีกสิบชั่วโมงถัดไป จากเจ็ดโมงครึ่ง มันคือ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้จะตอบว่า สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบ นาที โอเค ฟังอีกรอบ สำหรับคนที่ยังไม่เข้าใจ โจทย์เนี่ยให้มาว่านายท่าจะปล่อยรถครั้งแรกพร้อมกันในเวลา เจ็ดโมงครึ่ง และจะปล่อย แต่แต่ละเส้นทางในครั้งต่อไป ด้วยเวลาที่ต่างกัน คือเส้นทางที่หนึ่งจะออกรถทุกๆสามสิบนาที ก็คือทุกๆถัดจาก เจ็ดโมงครึ่งไป สามสิบนาที หกสิบนาที เก้าสิบนาที หนึ่งร้อยยี่สิบนาที และห้าสิบนาที เส้นทางที่สอง สี่สิบ ทุกๆสี่สิบนาที และเส้นทางที่สาม ทุกๆห้าสิบนาที ก็คือ คันที่หนึ่งจะออกรถถัดจาก เจ็ดโมงครึ่งไป สามสิบนาที หกสิบนาที เก้าสิบนาที หนึ่งร้อยยี่สิบนาที หนึ่งร้อยห้าสิบนาที และไปเรื่อยๆตามลำดับ คันที่สองก็คือ สี่สิบ แปดสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยหกสิบ สองร้อย หกร้อย ก็คือไปเรื่อยๆ นาทีตามลำดับ ถัดจาก เจ็ดโมงครึ่ง รถคันที่สามก็เหมือนกัน มันจะออกรถหลังจาก เจ็ดโมงครึ่งไปแล้ว ห้าสิบนาที แล้วก็ หนึ่งร้อยนาที หนึ่งร้อยห้าสิบนาที สองร้อยนาที สองร้อยห้าสิบนาที ไปเรื่อยๆ แล้วน้องสังเกตได้เปล่าว่าไอ้จำนวนพวกนี้มันคือพหุคูณของ สามสิบนาที พวกนี้ก็คือพหุคูณของ สี่สิบนาที และจำนวนพวกนี้ก็คือพหุคูณของ ห้าสิบนาที และการที่เราจะให้รถทั้งสามคันออกมาพร้อมกันอีกครั้งหนึ่ง แสดงว่าในอีกเวลากี่เวลาเท่าไหร่ถัดไปเท่าเท่ากันเนี่ย หลังจาก เจ็ดโมงครึ่ง เวลาเท่ากันน้อยเท่าไหร่ เท่าไหร่ที่น้อยที่สุด ที่จะทำให้จำนวนไอ้รถพวกนี้ออกมาพร้อมกัน มันก็คือพหุคูณร่วมของทั้งสามตัวนี้ที่น้อยที่สุด แปลว่าคอรนอของทั้งสามตัวนี้ แล้วการหาคอรนอเนี่ย พี่ใช้วิธีการหารสั้นก็คือหาร สามสิบ สี่สิบ และห้าสิบ ได้คอรนอของมันคือ หกร้อย เกิดจากการคูณรูปตัว L ได้ สิบคูณสามคูณสี่คูณห้า เท่ากับ หกร้อย และไอ้หกร้อยคอรนอเนี่ย มันคือ หกร้อย นาทีถัดมา ที่เป็นพหุคูณ หกร้อย นาทีถัดมา รถทั้งสามคันจะถูกปล่อยออกมาพร้อมกันอีกครั้ง ซึ่ง หกร้อย นาทีเนี่ย ถ้าคิดเป็นชั่วโมงอ่ะ มันคือ สิบ ชั่วโมง เพราะ หกสิบ นาทีคือ หนึ่ง ชั่วโมง หกร้อย นาทีก็เลยเป็น สิบ ชั่วโมง สิบ ชั่วโมงจาก เจ็ดโมงสามสิบ มันก็คือ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ก็คือคำตอบของข้อนี้นะคะ